เพลงที่น้องๆโชว์ไปเมื่อกี้นะคะ น้องๆร้องได้แบบว่า beautiful voice มากๆเลยนะคะ นั่นสิคะพี่
อ่ะโอเคค่ะ Good morning, Director, Vice Director, distinguished guest, teacher and student at Nang Rong School. Ladies and gentlemen, it is a great honor for Foreign Language Department. Christmas Day is one of the significant religious events in Christ.
ท่านรองคณะครูบาอาจารย์ทุกท่านและก็ลูกๆที่น่ารักทุกคนนะครับ ส่วนอเมริกา ก็จะเป็นเกือบทุกภาษา ที่ไปอยู่รวมกันจึงเกิดความหลากหลาย ลูกๆที่น่ารักครับ ร่วมกิจกรรมด้วยมีความสุขนะครับ แล้วก็ประสบผลสำเร็จในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ แล้วก็ขอให้ครูบาอาจารย์ทุกท่านลูกๆที่น่ารักทุกคนนั้นจงมีความสุขตลอดไป Merry Christmas and Happy New Year ครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงหน่อยค่ะ
เป็นเวอร์ชันที่โหเกื้อความสุดๆไปเลยนะคะ